ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากช่อง Hard Cat ด้วยนะทุกคนเป็นเกมแนว Hardcore ลงคลิปทุกวันตอน1 ทุ่ม ลิงก์ช่องทิ้งไว้ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะทุกคนฝากไปติดตามกันเยอะๆนะ ไปดูคลิปกันเลย คิดบัตรไหม กดเลยไหมกดเลยก็ได้นะ ขอโทษขอโทษ มา ศึกแห่งศักดิ์ศรี อัดคลิปด้วยอัด เฮ้ย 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 ระหว่างคนที่ตึงที่สุดในแคนกับคน test clan ที่ตึงที่สุด <laughs> มา เฮ้ยปกติเล่นเร็วมากเล่นไม่ขัดเลยเฮ้ยแต่วันนี้เป็นไรเปล่า เล่นไม่ออกหรือเปล่าโอเคโอเค
First
เฮ้ย วันนี้ apollo เป็นไรนี่ <laughs> วันนี้ apollo เล่นไม่ออกวะทำไมดูแบบ ช้าๆแปลกๆอ่ะ ปืนผม โอ้ ยามเกินเล่น M500 เลย
First blood.
เฮ้ย apollo วันนี้ apollo เป็นไรอ่ะ เออเอาหน่อยต้องแบบนี้สิ สวย ไหนไหนอ่าน ไม่ไหวมั้ง มาดูทั้งสองคนเลยมา เออ สวย เฮ้ย apollo เริ่มมาแล้ววันเริ่มมาแล้วเริ่ม วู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  DM เอาหน่อย DM เออ คนตัวแซดมาแล้ว เฮ้ยตัวตึงมาแล้วอ่ะตัวตึงอีกคนมาละใช้บัตรสร้างห้องของเขาเองแล้วเนี่ย ยิงหัวเยอะอยู่นะ แต่ตัวสุดท้ายอะ ตัวสุดท้ายอะ อพอลโล ตัวเด็กพระนครทั้งนั้น ใช่ อันนี้อพอลโลแล้วเนี่ย อพอลโลรหัสรอง อพอลโล อพอลโล ตาหน้าผมขอ 1-1 กับ DM กับอพอลโล โอ้โห จะ 2-1 เลยเหรอ
First blood.
เฮ้ย เฮ้ย DM เอาจริงหน่อย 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 โหดเกินจนคนร้องโปรเลยเหรอ อพอลโล มา ยอม โอเค
First blood.
เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วว่ะ เห็นไหม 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 DM น่าจะแบบแป้งเต็มหน้าจอแหละตอนเนี้ย เฮ้ย 2 เม็ดเลยเหรอ ทานยาก่อนก็ดีนะ ถ้าเกิดโดนหัวเม็ดนึงนี่ตายได้เลยนะเนี่ย เป็นผู้ชาย ใช่ มีแต่คนบอกแบบนั้น DM อัดตัวอย่างเดียวเลยอะ เฮ้ย DM อย่ายืนรอ
First blood.
เฮ้ย เกินไปละ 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 เกินละ โอ้โห อพอลโล โหดเกิน เพื่อนโทรมา